วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมาภาพเดินทางไปยังวัดราชประชุมชนาราม ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยภารกิจสองประการ ประการแรกก็คือไปเป็นประธานยกยอดตำหนักพญายมราช บริเวณฌาปนสถานวัดราชประชุมชนาราม ซึ่งท่านอาจารย์พระมหานันทวัฒน์เขมธรรมโมปเรียนธรรมหกประโยค เป็นประธานจัดหาทุนในการสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ และอีกงานหนึ่งก็คือร่วมงานวันบุรพาจารย์วัดราชประชุมชนาราม เมื่อไปถึงก็เจอบรรดาเจ้าอาวาสซึ่งไปจากวัดท่าขนุนหลายต่อหลายรูปด้วยกัน ที่ท่านพระครูบ่าว พระครูกาญจนปริยัติคุณเจ้าอาวาสวัดราชประชุมชนารามนิมนต์มาร่วมงานด้วยกัน โดยพระอธิการพิทักษ์พัฒจารีเจ้าอาวาสวัดหนองแก่ใน ได้นำเอาพระไตรไทยธรรมมาถวายรายงานตัวว่าเป็นเจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการแล้ว กระผมอาตมาภาพได้กำชับไปว่าภายในห้าปีนี้ห้ามทำอะไรอย่างเด็ดขาด ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านเองจะทำตามที่กระผมอาตมาภาพแนะนำหรือเปล่า เนื่องเพราะว่าบรรดาลูกศิษย์หลายต่อหลายคนที่ผ่านมา เวลามีเรื่องก็มาขอคำปรึกษา แต่พอแนะนำไปมักจะทำตรงกันข้ามเสมอ ประมาณว่ามาปรึกษาเพื่อหาความชอบธรรมให้กับตนเองเท่านั้น ก็คือถ้ากระผมอาตมาภาพเห็นด้วย ก็จะได้บอกกล่าวผู้อื่นอย่างเต็มปากเต็มคำว่าหลวงพ่อเล็กเห็นด้วยว่าทำสิ่งนี้ได้ แต่ถึงกระผมอาตมาภาพบอกว่าไม่เห็นด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจแล้วว่าจะทำท่านก็ทำลงไปโดยที่ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอก เรื่องเหล่านี้กระผมอาตมาภาพเจอมาบ่อยจนเป็นปกติแล้ว บางทีก็เลยใช้คำว่าปรึกษาเพื่อหาความชอบธรรมให้แก่ตนเองเท่านั้น โดยเฉพาะบรรดาเจ้าอาวาสทั้งหลายซึ่งไม่มีทุนสำรองของวัดอยู่ในมือ ถ้าไม่ใช่ว่ามีเจ้าภาพใหญ่มอบเงินก้อนมาให้เพื่อก่อสร้างสิ่งนั้นบูรณะสิ่งนี้ก็อย่าได้ไปแตะต้องงานนั้นเลย เนื่องเพราะว่าในช่วงห้าปีนี้มีโอกาสเงินขาดมือได้ตลอดเวลา ถ้าหากว่าท่านทำไปแล้วครึ่งครึ่งกลางกลางอยู่จะก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่าที่คิด เพราะว่ากว่าจะหาเงินมาต่อเติมสิ่งก่อสร้างที่ค้างคาอยู่ได้ บางทีไม่ว่าเหล็กหรือปูนก็อาจจะหมดอายุการใช้งานไปแล้ว ถึงทำขึ้นมาแล้วภายนอกไม่ปรากฏอะไรให้เห็น แต่ความเสียหายก็จะปรากฏขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่กระผมอาตมาภาพก็ถือว่าในเมื่อเป็นครูบาอาจารย์ มีอะไรที่สมควรก็บอกกล่าวไปตามหน้าที่ ส่วนท่านทั้งหลายจะนำไปปฏิบัติตามหรือว่าจะแหกคอกไปทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านเถิด จากนั้นกระผมอาตมาภาพก็ขอพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลก่อนเวลา เนื่องเพราะว่ายังต้องไปร่วมประชุมคณะกรรมการสืบสานงานพ่อต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่วัดประยุรวงศาวาสแขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครอีก เมื่อพิจารณาผ้าไตรรับไทยธรรมแล้วก็บอกลากับทุกคน เดินทางเข้ากรุงเทพโดยแวะฉันข้าวกล่องที่ทางวัดราชประชุมชนารามจัดให้ในระหว่างทาง จากนั้นก็เข้าไปสู่วัดประยุรวงศาวาส โชคดีว่าที่ไปถึงก่อนเวลาเกือบชั่วโมง จึงได้มีที่จอดรถให้แบบสบายๆถ้าไปช้ากว่านั้นอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่แน่ใจแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปถึงก็ได้กราบสวัสดีทักทายบรรดาพระเถระต่างๆซึ่งมาร่วมประชุมกันเป็นจำนวนมาก เนื่องเพราะว่าวันนี้ประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ และประธานคณะกรรมการโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรี การประชุมเริ่มขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่งตรงตามเวลาทุกประการ หลังจากที่ประธานบอกกล่าวและมีการรับรองรายงานการประชุมแล้วก็เข้าสู่เรื่องเพื่อพิจารณา ก็คือการจัดงานสืบสานงานพ่อต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งไม่ว่าฝ่ายรับทุนทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ดี ฝ่ายนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงก็ดี ฝ่ายพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงก็ดี ฝ่ายนักเรียนบาลีทุนเล่าเรียนหลวงก็ดี ไปจนกระทั่งโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหลักห้าสอ โครงการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลทั่วประเทศเหล่านี้เป็นต้น ต่างก็ออกมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าในวันงานนั้นจะมีการจัดการแสดงสิ่งหนึ่งประการใด ที่ทำให้เห็นว่าเมื่อรับเอาทุนเล่าเรียนหลวงไปแล้วในแต่ละฝ่ายมีการประสบความสำเร็จอย่างใดบ้างที่เป็นรูปธรรม กระผมอาตมาภาพเห็นการนำเสนอแล้วก็สะท้อนใจ เนื่องเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระราชปรารภเกี่ยวกับโครงการสืบสานต่อยอดนี้ก็ดี ทางด้านส่วนราชการและเอกชนที่มาร่วมงานก็ดี หรือแม้กระทั่งทางคณะสงฆ์ก็ตาม เรากำลังจัดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโครงการสร้างความปลองดองสมณฉันท์ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า แต่ว่าทางรัฐบาลของเรากลับจะไปจัดสร้างศูนย์การบันเทิงครบวงจรหรือที่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าคาสิโน ดังนั้นจึงร่วมประชุมไปในลักษณะที่เซ็งมาก ประมาณว่าหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วคณะสงฆ์ก็ทุ่มเททั้งเรี่ยวแรงความรู้ความสามารถทุกอย่าง จนกระทั่งสามารถผสานกับทางหน่วยราชการคือกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ควบคู่ไปกับโครงการหมู่บ้านยั่งยืน โครงการหมู่บ้านสีขาว โครงการหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราลงทุนลงแรงไปโดยที่ราชการมีงบประมาณสนับสนุนน้อยมากนั้น กำลังเกิดดอกออกผลเป็นที่น่าชื่นใจ แต่แล้วอยู่ๆก็เหมือนกับมีคนเอาน้ำร้อนมาลวกต้นไม้ที่พวกเราทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ดูแลกันมาเป็นอย่างดีนับสิบปี ด้วยการเปิดบ่อนคาสิโนเสรี ใครได้ยินก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมาด้วยความเหนื่อยยากเป็นการเขียนด้วยมือ อยู่ๆก็มีคนมาลบด้วยเท้า โดยที่ไม่ได้สนใจเสียด้วยว่าความต้องการของคนหมู่มากเป็นอย่างไร ความมั่นคงของประเทศชาติเป็นอย่างไร เอาแต่ความมั่งคั่งเฉพาะตัวและพรรคพวกของตัวเองเท่านั้น การกระทำแบบนี้ถ้าหากว่ามีพลังมวลชนออกมาคัดค้านก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรเลย ก็ได้แต่หวังว่าท่านทั้งหลายจะรีบเปลี่ยนใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการกระทำเช่นนี้แต่โดยไว เพื่อที่จะได้มีอำนาจอยู่ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ไม่เช่นนั้นก็จะสะดุดเท้าตนเองล้มแบบน่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง ในการประชุมครั้งนี้ทำให้เห็นว่าทุกฝ่ายนั้นพร้อมใจที่จะกระทำทุกอย่างถวายเป็นพุทธบูชา ซ้ำยังมองภาพรวมไปยังข้างหน้าอีกสองปีด้วย ก็คือปีหน้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบสี่พรรษา เราจะมีโครงการอะไรที่สอดคล้องกับโครงการของปีที่แล้ว คือการแสดงพระธรรมเทศนาสี่ภาค และโครงการของปีนี้ คือโครงการสืบสานต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย และปีถัดไปยิ่งเป็นปีสำคัญที่สุด นอกจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบห้าพรรษาแล้ว สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ยังจะมีพระชาตกาลครบหนึ่งร้อยพรรษา ซึ่งการที่บุคคลสำคัญผู้หนึ่งซึ่งมีโครงการต่างๆเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนส่วนมาก เป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ใหญ่แก่โลก เมื่อถึงวาระครบร้อยปีเกิดตามภาษาชาวบ้าน องค์การยูเนสโกก็มักจะประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก และคาดว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของเรานั้น ต้องได้รับการประกาศยกย่องจากยูเนสโกอย่างแน่นอน คณะสงฆ์ของเราตลอดจนกระทั่งญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีองคมนตรีเป็นศูนย์กลาง ก็จะร่วมกันน้อมจิตน้อมใจจัดงานสำคัญถวายต่อพระองค์ท่านให้สมพระเกียรติยศ จึงต้องมองล่วงหน้าเนิ่นๆตั้งแต่บัดนี้ ทำให้เพื่อเรามองเห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเป็นบรรดาพระเถระก็ดี บรรดาส่วนราชการและเอกชนก็ตาม มีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลมาก ก็คือมองไปถึงงานข้างหน้า แม้ว่าจะเป็นเพียงแผนระยะกลางก็คือมองล่วงหน้าไปสองปีก็ตาม แต่แผนระยะยาวของพวกเราก็คือจะทำให้โครงการทั้งหลายเหล่านี้ แสดงออกให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งอยู่ยั้งยืนยงคุ้มเกตคุ้มเกล้าประชาชนชาวไทยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็อยากจะให้รัฐบาลของเรามีวิสัยทัศน์เช่นนี้บ้าง ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าทำเพื่อตนเองก็อยู่ได้แค่สิ้นลม แต่ถ้าทำเพื่อสังคมชื่อเสียงจะอยู่คู่ฟ้าดิน สิ่งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสะอิ่งพระธรรมพุทธิมงคล ครูบาอาจารย์รูปหนึ่งของกระผมอาตมภาพเป็นผู้กล่าวเอาไว้ ท่านทั้งหลายอยากจะให้เขากล่าวขวัญถึงในด้านดีไปชั่วกาลนาน หรือว่าจะให้เขาสาปแช่งไปตลอดจนลูกจนหลานก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเอาเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายต่อพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้